สวัสดีครับ วันนี้จะมา พูดเรื่อง ผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่า ฝากถึงคุณด็อกเตอร์และคุณทนายด้วยนะครับ คุณจะเอาบทบาทหรือคำพูดหรือ ยังไงมาคิด ในอัตตะของพวกคุณไม่ได้นะครับ ได้ คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับ คุณว่าปกป้อง พระไตรปิฎกนี่คุณปกป้องผิดเล่มหรือเปล่า ในนั้นมันมีแต่บัญชีรายการซื้อขายหรือเปล่าครับ หรือขายหัวเราะในเล่มนั้นนะ ท่านเข้าใจไหมครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสิ้นไปแล้ว พระพุทธเจ้าสิ้นไปแล้ว เหลือไว้แค่คำสอน คำสอนนั้นคือ ศาสนาครับ แปลว่าศาสนา นี่แหละ ศาสนาก็คือความเชื่อของแต่ละบุคคลที่เขาจะเลือกเชื่อหรือไม่เลือกเชื่อยังไง มันก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลเป็น มันเป็นส่วนเรื่องส่วนตัวครับ เข้าใจไหมคุณทนายและคุณด็อกเตอร์ และคุณจะเอากฎหมายมาใช้กับศาสนา ศาสนามันคือความเชื่อ ศาสนามันคือคำสอน เข้าใจไหมครับ ถ้าแปลโดยตรงเลยศาสนามันคือคำสอน อืม ที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้และบัญญัติไว้ มันเลยเป็นคำที่ ย่อเข้ามาว่าเป็นคำว่าศาสนานั่นคือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ ก็เหมือนพระเยซู เยซูก็จะมีในไบเบิลใช่ไหมครับอ่าพระเลาะก็จะมีในหนังสือในหนังสืออดุลหานอะไรของ ของเราของเราก็จะมีพระไตรปิฎกนะครับ อืม แล้วก็เรื่อง ที่ว่าว่าอาจารย์เบียร์นะครับ ว่า ลบหลู่เรื่อง พิธีกรรมอะไรเนี่ยนะครับ ท่านต้องคิดว่าสมัยพุทธกาลนะครับ สมัยพุทธกาลมันมีความเชื่องมงาย สมัยพุทธกาลเป็นคนอินเดียตอนนั้นมีศาสนาพราหมณ์ ศาสนาฮินดูศาสนาอะไรเยอะแยะ ท่านต้องแยกแยะก่อนนะท่านทนายครับ ผมฝากถึงท่านทนายนะ ถ้ามีโอกาส ท่าน ผมจะฝากท่านทนายกับท่านดรฟังหน่อยนะครับ พิธีกรรม คือพระพุทธเจ้าท่านไม่เอาไงครับ ท่านท่านไม่ให้ คนที่นับถือในลัทธิของท่านเนี่ยเออเอาง่ายลัทธิศาสนาพุทธเนี่ย ไม่เล่นของไม่เล่นเวทมนต์ครับ เข้าใจไหม เออคือนี่คือพุทธแท้ๆไง ถ้าเป็นพุทธแท้อย่างพวกท่านคือ คือต้องแบบไงล่ะ มันมัน พวกท่านยังไงปกป้องยังไง ผมไม่เข้าใจว่าปกป้องแล้วพวกท่านทำสิ่งพวกนี้มาขายให้ประชาชนนี่ไง มันพวกท่านเลยกลายเป็นแค่พุทธแท้พุทธแท้เฉยๆผมพวกอาจารย์เบียร์เป็นพุทธแท้ๆไงใช่ไหม เออถ้าต้องเข้าใจด้วยนะครับ เป็นพุทธแท้ๆพวกผมอ่ะ เออคือผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆสั้นๆนิดเดียวเลยเพราะว่าต้องเข้าใจในเอาแบบฟังง่ายๆเลยนะครับ ฟังแบบง่ายๆผมจะเอา ง่ายๆที่สุดให้ท่านด็อกเตอร์และท่านทนายได้ฟังนะครับ พระพุทธเจ้านะครับท่านก็เป็นลูกศิษย์ของพราหมณ์นี่แหละเออผมเคยพูดมาแล้วหลายครั้งแล้วลูกศิษย์ของพราหมณ์นี่แหละท่านเป็นคนอินเดียท่านเข้าใจไหมเออ เป็นคนอินเดียพระพุทธเจ้าเนี่ยพระเจ้าเป็นคนอินเดีย แล้วท่านเลยเออฝึกวิชาต่างๆแล้วกับอาจารย์ท่านเนี่ยเป็นที่เป็นพราหมณ์นะครับ อ่าแล้วท่านก็เริ่มปลีกวิเวก โดยการธุดงค์เข้าไปในป่านั้นป่านี้ไปเจอ ลัทธิต่างๆอ้อนวอนขอร้องท่านก็ไปเห็น การเจ็บป่วยเจ็บตายขานงขาเน่าแต่ก็ยังอ้อนวอนขอร้อง ไหม อ่า คือเนี่ยพระเจ้าเนี่ยคือเห็นแค่มันง่ายๆคือสัจจะความจริง อ่า คือถ้าคุณเป็นแผลขาคุณเน่าเนี่ยเออเข้าใจไหม คุณจะไปเชื่อในสิ่งที่ว่าอ้อนวอนขอร้องให้เทพมารักษาขาคุณเข้าใจไหมเรื่องที่เขาเนี่ย พระเจ้าที่ท่านท่านไม่เอาเนี่ยท่านเอามาเป็นลัทธิของท่านเนี่ยเออพูดง่ายลัทธิใช้ลัทธิมันพราหมณ์คือพราหมณ์พุทธคือพุทธ เนี่ยเนี่ยไม่เอามาปนกันแต่มันเกี่ยวข้องกันหมดแหละพวกท่านเข้าใจไหมมันเกี่ยวข้องกันหมดครับ เพราะพราหมณ์ฮินดูมันมีมาก่อนพุทธพุทธมาทีหลังเขาเข้าใจไหมครับ พุทธเนี่ยมันมาทีหลังเขา อ่า แล้วทีนี้มันผ่านมาสองพัน กว่าเราห้าร้อยปีแล้ว มันมีการเปลี่ยนแปลงมีการล่มละลายล่มสลายของศาสนาพุทธของแต่ละ ประเทศที่เอาไปใช้พุทธเนี่ยแต่ก่อนอินโดนีเซียอะไรเนี่ยพวกนี้คือพุทธแท้มันสุดท้ายก็แพ้พ่ายต่อ เวทมนต์คุณไสยทั้งนั้นนะก็ล่มสลายไปพุทธก็ล่มสลายไปไม่ใช่มันล่มสลายไป มันล่มสลายไปหลายครั้งแล้วนะครับ อืม ที่ยังเหลือเนี่ยคือเก็บเกี่ยวได้คือเข้าใจไหมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ยังหลงเหลือที่ยังเก็บเกี่ยวได้เอาคำมาเอาขึ้นมาให้เป็นคำว่าศาสนาเข้าใจไหมครับ อ่า ทีนี้พวกทนายท่านหรือพวกด็อกเตอร์เนี่ยที่ที่เข้าใจว่า เออมันอยู่เกี่ยวข้องกันมันใช้ได้มันทำได้ในพระไตรปิฎกเนี่ยท่านอย่าเอาพระไตรปิฎกเป็นของท่านเข้าใจไหมในพระไตรปิฎกอ่ะมันมีพูดง่ายผมจะบอกเอางี้เลยนะผมจะถามถามแบบนี้เลยถามตรงๆถามตรงๆทุกคนทุกคนบนโลกนี้นะ ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรนะถ้าใครดูผมมาถึงจุดนี้นะผมขอถามตรงๆนะ เรื่องที่พระเจ้าในพระไตรปิฎกเนี่ยในพระสูตรต่างๆเนี่ย มันไม่มีบางเรื่องมันคือเป็นมันยังไงมันอยู่ในนิมิตครับมันอยู่ในจิตที่ท่านเข้าไปฌานลึก ท่านไปเห็นเมืองยักษ์เมืองผีเมืองเทวดาเมืองอะไรพวกเนี้ยที่เทวดามาฟังเนี่ยพวกเราไม่มีสิทธิ์เห็นประชาชนประชาชน มนุษย์ไม่เห็นนี่ครับเข้าใจไหม นั่นคือฌานจิตที่ท่านบำเพ็ญแล้วก็ท่านนั่งสมาธิแล้วท่านเข้าไปถึงท่านสามารถไปเห็นยักษ์อะไรอย่างเงี้ย และใครอย่ามาเถียงผมนะว่าในพระสูตรในพระไตรปิฎกว่ายักษ์มีจริง ผมอยากถามว่าโครงกระดูกยักษ์อยู่ไหนแค่สองพันห้าร้อยปีโครงกระดูกยักษ์ไปไหนโครงกระดูกเทวดาไปไหนหลุมศพเทวดาไปไหนหมด ถามว่าทำไมมันนานแล้วเหรอมันพังหมดเหรอไดโนเสาร์กี่ล้านปี สี่หมื่นสี่พันล้านปียังเป็นโครงกระดูกอยู่เลย โอ้ยเอางี้ถ้ายักษ์มันมีจริงอ่ะมันจะเหลือไหม อ่าเมืองนั้นนี่เทพนั้นเทพนี่มันมีพระเจ้าเลยบอกว่าไม่เอาไปเห็นคนล้มหมายตายจากไปเห็นคนแก่คนชรา คนขาเป็นแผลเป็นอะไรแต่ไม่รู้จัก อ่าคำว่ารักษาก็ในคนสมัยก่อนในยุคก่อนนะคุณคิดยุคก่อนอ่าแล้วเรื่องพิธีกรรมนะครับ งานแต่งงานใช่ไหมแต่ก่อนเขาจะผูกข้อต่อแขนนะสมัยก่อนอ่ะทำประเพณีไปแต่สมัยก่อนเราไม่เห็นหรอกใครเห็นหรอกในสมัยก่อนในสมุทรการไม่มีใครเห็นนะครับ แค่มีอาจจะเป็นเรื่องเล่ามันมีรูปภาพมีอะไรก็ต่างๆ ประเพณีบ้านเราคนอีสานคนอะไรเงี้ย งานแต่งอ่ะ เดินไปปุ๊บสู่ขออะไรก็มีครับไม่ใช่ต้องเปิดเครื่องแต่ที่เปิดเครื่องอ่ะเพื่อเอ้ไงพ่อแม่เขาเอ้ เอ้ลูกเขาเขาใจไหมเลี้ยงมาเขาเอ้เออแต่งงานอะไรเนี่ยเขาเลยจัดเสียงเพลงเสียงอะไร มันไม่ใช่ว่าเอออะไรหรอกพิธีเฮียอะไรหรอกคือมัน เอ้ไงเอ้ลูกเอ้ฐานะตัวเองเอ้การแต่งงานเข้าใจไหมครับอ่าแล้วก็งานศพเนี่ย งานศพ อืม คนสมัยก่อนคุณคิดนะคุณคิดก่อนไฟฟ้าไม่มีใช่ไหม มันน่ากลัวใช่ไหมเออ พอมีบ้านใครมีงานศพคนตายปุ๊บเออญาตินี่แหละญาติคนเจ้าของศพนี่แหละกลัวไงก็ต้องเรียกพระมาอยู่เพื่อนไงใช่ป่ะ อ่า พอพระมาอยู่เพื่อนก็ต้องเออมาทำไงอ่ะมันเงียบไงงานศพอ่ะ หลังเรื่องตื้อหลังจากนั้นอ่ะจะทำไง พระต้องมีสวดหน่อยสวดเพื่อเพื่อให้มันอะไรผ่อนคลายนะเงี้ยมันมีโลงศพตั้งอยู่บ้านไง เออหรือว่าคนแตะก่อนมันตายฝังแถววัดอะไรตามตามพื้นดินเยอะแยะหมดเลยครับเข้าใจไหม คุณต้องมองกับประเพณีมาเลยเออ คือทำไมมันมีประเพณีมีคนทำพิธีศพพิธีงานแต่งไงเขาให้ทำทำเขาไม่ให้พระทำเข้าใจไหม คุณเข้าใจไหมพระเนี่ยไม่ให้ทำพิธีสายวิชาพระพิธีปฏิบัติเผยแพร่พระพุทธศาสนาอย่างเดียว อ่าไอ้พระพระสูตรมันจะมีไอ้ ยักษ์มีเทวดามีนางฟ้ามีอะไรช่างคือไม่มีใครพิสูจน์ได้ไงเข้าใจไหมมีแต่พระพุทธเจ้าที่สามารถพิสูจน์ได้ พวกพระพระทั้งหลายที่เออไปเรียนนะไม่ใช่สายธรรมยุทธ์เนี่ย ส่วนมากจะหลงหลงว่าตัวเองเนี่ย เรียนมาจบสูงแล้วแต่ไม่ได้ปฏิบัติไงแล้วก็ทำวิชาอาวิชา เชื่อผมเถอะอย่ามาเถียงผมพระปุงพระปในเมืองในกรุงเทพเนี่ยผมไปเจอมาหมดแล้วเห็นมาหมดแล้ว ไม่ใช่ขี้คุย แล้วคุณว่าจะให้ใครสอนครูตั้งแต่สมัยประถมที่สอนคุณและสอนผมและสอนเนี่ยเขาจบปริญญาเก้าไหม ครูตุ๊กตาสอนศาสนาผมด้วยเออเอาเอางี้สิ อ่าแล้วสอนมัธยม ปริญญาเอกปริญญาตรีเนี่ยจบปริญญาเก้าไหมก็ยุบเลยครูอ่ะประกาศไปเลยสิครูเริ่มสอนศาสนาในโรงเรียน เห็นไหม แล้วให้ปริญญาเก้าสอนปริญญาเก้านั่งร้องไห้ไม่มีใครช่วยผม ช่วยอะไร เตะหน้านี่ ช่วยอะไร นั่งอยู่ในห้องเหมือนพระ พัฒนาว่านั่งอยู่ในห้องอะไรหลอนตัวเองขังตัวเองอยู่ในห้องไง ท่านเป็นพระต้องออกมาเผยแผ่ให้ประชาชนเข้าใจประชาชนได้ศึกษาธรรมธรรมวินัยไม่ใช่ชนมาท่องบาลีไอ้ไอ้ชิมจะว่าจะเป็นจะมาเจ๊งเจ๊งเจ๊งแล้วก็ท่องใส่น้ำมนต์ใส่อะไรนี่ให้แล้วก็ชาวบ้านไม่รู้เรื่องเลยธรรมะคืออะไรอาจารย์นี้มาสอนธรรมะ เนี่ยธรรมะคือใจพวกคุณเข้าใจไหม เดี๋ยวให้ หลวงพ่อธีระท่านมาสอนพวกคุณอีกที ธรรมะคืออะไรพวกคุณเข้าใจไหม อ่ามันคืออย่างธรรมชาติน้ำใจอะไรทุกอย่างอะคือธรรมะ มีสมองหน่อยนะด็อกเตอร์ไม่อยากด่านะอาจารย์เบียร์บอกว่าเลิกแล้วก็เลยพูดดีๆหน่อยนะกับทนายนะผมไม่อยากด่านะผมไม่ได้นั่นนะ ฝากไว้ให้คิดแค่นี้แหละ อ่า พระเจ้าน่ะเป็นคนอินเดีย มีสมองกันหน่อย เออ พุทธเนี่ยอาจารย์เบียร์เป็นพุทธแท้ๆไง เออพวกมึงเป็นพุทธแค่พุทธแท้ไงปน อะไรไม่รู้โอ้มั่ว